ดี น้องทิวเข้ามาถาม ว่า เป็นไปได้ยังไงครับนั่งๆไปแล้วเนี่ย ผมไปเห็นความฝันในอดีต ตอนเด็กๆทั้งๆที่ไม่ได้คิดมาก่อนแล้วอะลืมไปแล้วด้วยมั้งไม่ได้ใส่ใจมันลอยขึ้นมา ผมก็ถามเขาว่ามันมีผลต่อชีวิตไหมไอ้นั่นน่ะไอ้ความรู้สึกตอนนั้น เป็นไงมีผลใช่ไหม แล้วเราก็ไม่เคยคิดใช่ไหมว่า มันจะ มาคิดเรื่องนี้อีกอะไรประมาณนี้
ไม่เคย
มันก็บ่มเป็นนิสัยไปแล้วถูกไหม
ครับ
แต่ในขณะที่เห็นนั้นน่ะนิสัยนั้นมันถูกตัดเลยไง ชัวร์ แล้วหนึ่งอย่างหนึ่งที่เห็นน่ะจิตตสังขารลักษณะของจิตตสังขาร เหตุการณ์ที่เห็นตอนนั้นน่ะ เวลาเราลึกคิดถึงอะไรก็แล้วแต่ในเหตุการณ์ในอดีตเหตุการณ์ในอดีตนั้นน่ะมันเต็มไปด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ประชุมกันณขณะแต่ละขณะถูกไหม ด้วยอำนาจของปฏิจจสมุปบาทหรือหมุนไปเรื่อยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่รับสัมผัสต่างๆแล้วออกมาเป็นอารมณ์ในใจถูกไหมณตอนนั้นก็เป็นแบบนั้น ทีนี้ไอ้การที่มันถอยออกไปให้เห็นนั้นน่ะมันเข้าไปล้างระบบกรรม อันนี้เป็นประตูเข้าสู่กัมมัสสกตาญาณซึ่งเป็นสัมมาทิฏฐิในพระศาสนาด้วย คุณจะเชื่อในระบบกรรมเลยว่าอ๋อนี่ทำไมเราเบาขึ้นเลยเหมือนกับเราได้ชำระกรรมอะไรบางอย่างออกไป รู้สึกอย่างนั้นไหม ใช่เลยนะ
ใช่ครับ มันดึง
ฮะ
มัน มันรู้สึกได้ครับ
ว่าถูกถอนออกไปเลย ทีนี้ ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเป็นผลหมดเลยนะแต่สิ่งที่จะให้ใส่ใจคือตรงนี้ตรงที่ว่าเราทำยังไงกับมันณตอนที่มันปรากฏ ก็คือ
วางเฉยครับ
วางเฉย กลับไปที่
ลม
ลม
ระงับ
เราก็ไม่สนใจเรื่องราวถูกไหมไม่สนใจรายละเอียด ในขณะที่ไม่สนใจรายละเอียดถามหน่อยว่า มันกลับรู้ทั้งหมดเลยถูกไหม
ใช่ครับ
มันรู้มากกว่าที่เราจะไปจ่อรู้อีก
ใช่ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมในขณะที่คุณทำอย่างนี้รู้อย่างนี้รู้ระบบอย่างนี้ จิต เขาเรียนรู้การแยกระหว่างความคิดกับสังขารครับ ว่ามันคนละตัว แต่สมัยก่อนเรารวมกันหมดเลย คิดกับสังขารเนี่ยมันปนกันหมด ถ้าดับสองตัวนี้ได้ นั่นแหละจิต มันจะชัดมากทีนี้จิตก็จะลอยขึ้นมาตัวรู้ก็จะรู้ปรากฏ ตอนนี้เป็นกระบวนการศึกษาเรียกว่าจิตตสิกขา คือการศึกษาเรื่องจิตนั่นเอง การที่จะไปเห็นจิตได้ก็คือวางจิตตสังขาร การจะวางจิตตสังขารได้ก็ต้องรู้ลักษณะของเขาและทางเข้าไป ตัวนี้และในอนาคต หลังจากบัลลังก์หลังจากสภาพนั้นไปแล้ว ความคิดกับความรู้ของคุณมันจะเหลื่อมกัน ในชีวิตประจำวัน นั่นหมายถึงว่าอะไรถ้ามันเหลื่อมกันเนี่ยมันไม่ผสมกันแล้วมันจะเหลืออะไรครับ มันก็เหลือตัวรู้ว่าอ๋ออันนี้คือจิตอันนี้คือจิตสังขารนะ คนละตัว แต่มันอาจจะเข้าไป รวมกันอีกก็ได้เพราะอุปทาน ความยึด เพราะคุณวางไม่เป็นในที่สุดมันก็จะรวม คือปรุงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดขึ้นก็รู้มันแล้วเตรียมเข้าวัตถุเก้า นี่คืออาการของมันอาการของการเรียนรู้เรื่องจิต เนาะ อนุโมทนาเนาะ สาธุ